I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ ในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงเราจะได้ react หยิ่นวอร์จ้า
จ้า
โดยแชมป์กับวอเช่นกัน อันนี้มันคืออะไรพี่วออยู่ๆชวนแชมป์มาดูเนี่ยแชมป์ไม่รู้เลย
เดี๋ยวดูกันก่อนอันนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
รู้แต่ว่าเป็นผลงานใหม่เขา
ผลงานใหม่ของเขาดอกนีออน
รอรัก
รอรักจะดอกนีออนซ่อนรักดอกนีออนรอรักรอรัก
ไปฟังพร้อมกันนะครับ
ความฝันของเด็กบ้านนอกที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพจังผม ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้าน บ่เคยคิดเคยฝันว่าโชคชะตาสินำพาให้มาพบเจอ
โอ้ยหล่อมาก
ความ
โอ้ยหัวหน้างานเหรอ สายตาดีมาก
นี่คือฟ้าคราม ลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
หล่อมาก
เ
ดี๋ยวคุณได้ชดใช้แน่นอน
โอ้ย
โมเมนต์
แต่คิดถึงคนรักรุ่นพี่เลย
คุณทำแบบนี้ได้ไง
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงงานชุดชั้นในมันไม่ใหญ่พอสำหรับตุ๊กตาหรอกนะ
น้ำเพชรดาราสาว
โอ้ยหล่อมาก
กุหลาบ
คงเห็นแล้วใช่ไหมครับเข้าจี ว่าคนอย่างผมก็ไม่ได้ perfect
มันก็ถึงเวลาที่คุณฟ้าครามจะต้องลืมเขาแล้วล่ะครับ
เขาจีเหรอ กับฟ้าคราม
เข้าจีอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
อะไรล่ะครับ
โอ้ย
แฟนเธอนี่ดูไม่ทันโลกเลยนะ
ไม่ได้แฟนอันนี้เจ้านายผม
ผมแต่งตั้งให้คุณเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้
โอ้ย
ความสุขของคนใช้แรงงานแบบผมอ่ะคงเป็นการได้ฝันกลางวัน
คุณชอบผมหรือเปล่า
เราก็หยุดฝันว่าคุณฟ้าครามเขาจะเอาเธอเป็นแฟน
โอ้ยหล่อมาก
เรื่องของเธอกับเขาน่ะมันแค่ละครหลังข่าว งั้นผมจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้
อันนั้นวองรับบทพระคามวันรัก
เขาจี
ของนีออนรอรักตุลาคมนี้
หนังเหรอ หรือซีรีส์
เย้
ดีมาก
2 นาทีที่
ที่มีคุณค่ามาก โอ้เมื่อกี้ตอนช็อตที่แบบว่า
<sighs>
น้ำตาจะมา
อืม
อ่ะลุงพูดก่อนเลยภาพรวมของ
ภาพรวมของ
ไม่แน่ใจว่าเป็นซีรีส์หรือหนังเนาะ
ดอกนีออนรอรักนะครับตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นซีรีส์ แล้วความเข้าใจต่อไปเจอกัน
เป็นเพลงคิดถึงเพลงด้วย
เดือนตุลาคมเราก็เข้าใจว่าเป็น ภาพยนตร์ แต่สุดท้ายก็มีน้องๆมาเฉลยว่า มันคือคอนเสิร์ตใหญ่ของเขา
เฮ้ยต้องไปดิ
คอนเสิร์ตใหญ่ของเขาสองคน ถ้าจะใช่นะว่าน้องไม่น่าจะเพี้ยนน้องไม่น่าจะเพี้ยน
พิมพ์บอกเราหน่อย
เราก็อยากรู้ว่ามันความชัวร์ของเขาสองคนที่มาทำให้เราแบบหัวใจเราพองโตไงว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่าง
เราคาดเดาอันนี้คาดเดา ใจเต้นแรง แต่บอกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำงานบ้านแต่เราตั้งใจจะ
นี้
react เลยจากความรู้สึก
พยายามหลบมากอ่ะ
หลบนี่ก็หลบฉันก็เห็นมันฉันก็หลบ
คือเห็นหยิ่นก็คือหมาโอ้โหหล่อมากหล่อมากคือทุกคนขึ้นมาหล่อมากหล่อมากหล่อมากอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า มาได้มา react ก็รอนี่แหละรอมา react พร้อมกับคุณเขา
ภาพรวมก็มันเป็นเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มโรงงานเนาะกับ ลูกเจ้าของ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดูเป็นไปไม่ได้มันเป็นพล็อตเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้จริง มันไม่ใช่น้ำเน่านะมันคือเกิดขึ้นได้จริง
อืม ฉันอยากโรงงานอะไรกันฉันจะไปเย็บผ้าบ้าง ไปเรียนเย็บผ้าฉันไปเรียนเย็บผ้า
กลัวกลัวกลัวเลย แล้วถ้าพูดถึงภาพการแสดงอ่ะเขาทำได้แบบคือแชมป์อ่ะหลังจากดูกันรักรุ่นพี่นะฉันไม่ได้ดูเรื่องอื่นของเขาอีกเลยหลังจากนั้นก็ดู IG ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
มันทำให้เราคิดถึง เขาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าการเห็นภาพหน้าโซเชียลมันก็คลายคิดถึงเนาะอ๋อเนี่ยเราเจอน้องคนนั้นคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันดูพัฒนาการในการเล่นเขาอะ
อืม
เก่งขึ้นมากแล้วยังไม่รวมความหล่อนะคือหล่อขึ้นทั้งคู่อะแล้วก็ได้เห็น
อืมอืม
พี่วอเล่นภาษาอีสาน แล้ว
อ่า
ที่ไม่ใช่แค่พูดให้ฟังหรือพูดคุยอะไรเงี้ย
เขาเคยเล่นหลายเรื่องแล้วนะภาษาอีสาน
แต่ฉันไม่เคยดูไงฉันไม่เคยดูไง
เล่นแบบเล่นซีรีส์ใน Netflix ก็เคยเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยเล่นที่เป็นภาพยนตร์แต่ว่ามา on ใน Netflix ก็เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แชมป์อะกล้าพูดเลยว่าตอนแชมป์ดูกันแล้วรุ่นพี่แชมป์ก็มาบอกพี่วอเลยว่าแชมป์ติดเรื่องนี้เพราะตอนนั้นมันออกมา
อื ม
เป็นเซตเนาะมันเป็นเซตของชุดนั้นน่ะเราบอกว่าเรื่องนี้คือแบบเฮ้ยมันเราชอบเขาอะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
โดยที่เสน่ห์ของพี่วอเนาะกับพี่ยินน่ะ ไม่ทิ้งกันเลยเขาคนละสไตล์อะแต่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาคือเด็กช่างที่รักกันอะ
อืม อืมอืมอืม
หุย กลับมาที่ตัวน้องๆบ้าง
ตัวน้องๆคือหล่อ คือประจักษ์แบบว่าหล่อประจักษ์ เหมือนแบบสวยประจักษ์อันนี้คือหล่อประจักษ์เลยคือทั้งสองคนคือออกมาซีนไหนแม่งก็หล่อวอออกมาหล่อหยินมาออกมาฆ่าหล่ออีกซีนหนึ่งวอมาหล่อคือเหมือนเขา
เหมือนคนละหมัดและคนละหมัด
เป็นผู้ชายสองคนที่มี มุมหล่อของใบหน้าทุกๆมุม ถ้าทุกคนสังเกตดีๆไม่มีมุมไหนที่เขาสองคนไม่หล่อ อันนี้คือจะเป็นซีรีส์จะเป็น MV จะเป็นภาพยนตร์หรืออะไรไม่รู้แต่อันเนี้ยอีดอกนีออนซ่อนรักเนี่ยคือหล่อทุกซีนหล่อทุกมุมภาพก็
อืมอืม
ง่ายๆแต่ความหล่ออันนี้คือเห็นอย่างนี้เลยอย่างเดียวเลยความหล่อประจักษ์
อืม อืม อ๋อฉันขอเสริมนิดนึงนะจากเมื่อกี้ที่พูดเรื่องภาพรวมอะฉันคาดหวังว่าคอนเสิร์ตอะก็อยากไปเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นซีรีส์หรือหนังเรารู้สึกว่ามันน่าสนุกส่วนตัวนะอยากดูเพราะว่าพล็อตมันดูมีเสน่ห์ในความเป็นไทยไม่พออะแล้วก็
อืม
อยากเห็นเขาฟาดกันด้วยบทอะว่ามันจะดราม่ามากแค่ไหนหรือรักกันอะมันแบบไหน
อื ม อืม
ส่วนตัวอยากดูเป็นแบบนั้นด้วย
อาจจะเป็น musical หรือเปล่า
เราต้องคาดเดาเนาะ
อาจจะเป็นลูกทุ่งมาจัดจ๋า แล้วแบบว่ามาเล่นกันแบบนี่แหละเป็นพ่อฟ้าคราม กับข้าวจี่นี่แหละในเรื่องเพราะไม่งั้นเขาจะมาอย่างนี้ยังไงอ่ะ
แค่ชื่อ
เอาไปเชื่อมต่อยังไงคอนเสิร์ตยังไงอ่ะ
แค่ชื่อข้าวจี่ก็น่ารักแล้วอ่ะ
อาจจะเป็นเพลงลูกทุ่งล้วนๆน่ะ
ก็ได้
เออก็เป็นได
ก็ได้แล้วก็ ลูก้คุณหนูก็อาจจะเป็นอีกเพลงสไตล์หนึ่งเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ อก็รออยู่ตุลาคมนี้จะเจอกับคอนกับเราไม่รู้ผลงานเดี๋ยวมาบอกเราแล้วกัน
ได้แล้วก็
เออเป็นยังไง
ถ้าเป็นในมุมที่เคยร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้าง
โหจะบอกว่าเทพเจ้า
อืม
คือความครั้งแรกที่เรา ตอนนั้นเนาะมันโควิดเว้ยพอเกิดโควิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โควิดเออช่วงโควิด เจอยินก่อน
เราอ่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันดีมันออกอีเวนต์ไม่ได้เลยเพื่อนเลยก็ส่งมาเลยรูปของหยิ่นมาบอกมึงคนนี้เลยคนนี้หล่อมากแล้วบอกโอ้ยหล่อจริงว่ะเราก็เลยโพสต์ไปในเพจเว้ย
อืม อืม อืมแล้วแต่ได้ดูซีรีส์แล้ว
แล้วพอโพสต์ไปในเพจเสร็จปุ๊บขึ้นปั๊บเราก็พิมพ์ว่าเฮ้ยคนนี้ใครนะหล่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วความที่แบบว่าเราอะทำอีเวนต์อยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าพี่วอต้องทำอะไรกันแน่เลย มันก็น้องก็พิมพ์มาทนนั้นโทรมาคนนี้แบบบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอโพสเฉยๆวอมันน้องมันหล่อดี
อืมอืม
พอคนโทรมาบอกว่าน้องมันดังมากเลยพี่ตัวจริงหล่อมากเลย
อืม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 
เอาวะทำไงดีวะก็คุยกับเพื่อนโอเคตอนนั้นมันยังไม่มีเคยมีไลฟ์สดเว้ย
ใช่ใช่
มีไลฟ์สดแต่มันยังไม่มี
อีเวนต์แบบไลฟ์
ไม่มียังไม่เคยมีแล้วเราก็เลยแบบโอเคมันเคยมีไลฟ์สดไม่มีว่ะงั้นเราลองไลฟ์บ้างวะอะไรเอาน้องมาไม่เสียหายเลยก็แบบว่าโอเคคุยกันแล้วก็น้องก็มาไลฟ์ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นทางการ น่ารักมาก
คือมันเป็นปรากฏการณ์มากเลยนะแล้วน้องเดินมากับผู้จัดการของน้องนะ
อืมอืม
เออเดินมาแบบเหมือนนั่งมาใส่แมสมาแล้วไม่แต่งหน้าหน้าเท่ากับหน้าสด
สบายสบาย หน้า หน้าสดเท่ากับเหมือนแต่งแล้ว
หน้าสดหล่อมากแล้วก็มาเสร็จปุ๊บแต่งตัวนู่นนั่นนี่มาแล้วก็เข้าคิวพอบอกว่าอ๋อเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดนะคนวันนั้นคนดูถ้าจะไม่ผิดนะ
อืม หลักแสน
ไม่ถึงแต่ว่าประมาณเป็นหมื่นประมาณเกือบ30,000 คือแบบตกใจมาก
อืม แต่ว่าไม่แต่ที่เราพูดอะเราจำได้คือยอดรวมที่คนเข้ามาดู
มันเยอะมากแล้วตกใจมากแล้วเด็กคนนี้ใครวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบโอ้โห แบบโอเคก็เลยแบบว่าอ่ะเราก็ได้ทำงานร่วมกันทั้งหมด8 EP ในการไลฟ์สดก็เจอทั้งหยิ่นวอร์ก็ทำงานร่วมกันก็ได้ moment กับน้องแล้วคือหยิ่นมาทุก EP จนให้หยิ่นเป็นเกือบหยิ่นเป็นพิธีกร
ผู้ดำเนินรายการ
ในรายผู้รายการแล้วซึ่งเขาอ่ะใหม่มากแล้วเขาทำอะไรไม่ค่อยยังนั้นก็คือหล่อ เล่นนักแสดงการแสดงได้แต่พิธีกรยังไม่เคยแล้วน้องก็ตั้งใจทำงานมากในทุกๆ EP ของเขาเพราะเราจะเปลี่ยนEP นี้เป็นแบบว่าเป็นมาเฟียนะ EP นี้แบบว่าเป็นแบบ นักมวยนะ
มีแคมปิ้งด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิด
อะไรอย่างเงี้ยมีแคมปิ้งมีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการไลฟ์สดที่ยังไม่มีใครทำเนาะเราเริ่มก่อน
เป็นอีเวนต์ผ่านการไลฟ์
เป็นอีเวนต์ผ่านการไลฟ์ที่เอาน้องมาแต่งตัวนู่นนั่นนี่เป็นครั้งแรกๆอะไรอย่างเงี้ยต้องเซตระบบมันคือมันยุ่งยากมากมันเป็นความใหม่มากแล้วก็พอน้องมาแล้วก็ความแบบเขาเรียกอะไร
แล้วต้องเซตระบบอะไรต่างๆอีก มันคือใหม่อ่ะ
ความชายความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะเขาจะอารมณ์เหมือนพี่ดูสัญญาเว้ยพี่เชื่อคือความมีเสน่ห์ตีตี
ยังไง พูดถึงยินนะ
ตีตีลักษณะการพูดการถามอะไรเงี้ยเวลาเขาถามอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันเป็นไลฟ์สดอ่ะคือมันต้องแบบอีกตอนนั้นขึ้นwedding page ปุ๊บอีกประมาณ1 นาทีหยิ่นจะต้องพร้อมและอีกฝั่งนี้ต้องเตรียมตัวแต่งหน้าทำผมทุกอย่างมันเรียวสดการกินอะไรคือมันทุกอย่างมันสดหมดอะไรเกิดขึ้นแล้วน้องทุกคนความใหม่สดของน้องนั่นแหละทำให้แบบรายการแบบว่ามันดีมากแล้วคนก็เข้ามาสนใจกันมันมากตอนน้องแบบมีความสุขทุก
ใช่มันสดงานสด อืม
EP ทุกอาทิตย์เจอกัน1อาทิตย์เจอกันทำทั้งหมด8 EP อะไรเงี้ยก็ น้องเป็นคนตั้งใจมากแล้ววอนะ วอเป็นคนที่ เหมือนทำอะไรได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องบอกอะไรเลย
อืมอืม
เล่าแค่นี้เราวอก็ทำได้เลยเหมือนประสบการณ์โอเคประสบการณ์สามารถกว่าหยิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็วอทำเป็นบอกให้ทำอันนี้อันนั้นอันโน้นคือทำได้หมดทุกอย่างเลยแล้วความมีเสน่ห์ของคนเด็กขอนแก่นเนาะเขาเป็นมขเนาะแล้วความเป็นเหมือนแบบจริงๆเขาดูคุณหนูมากเลยนะแต่เวลาเขาพูดอ่ะเขาจะเหมือนว่าเขาจะถ่อมตนว่าเขาไม่ใช่คนกรุงเทพอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอทำจัดแฟนมีตของงานวันเกิดให้น้อง
อืม
วอครั้งแรกด้วยอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างคือแบบโอเคได้ร่วมงานกันก็คือนะทั้งหยิ่นและก็วอเองมีความตั้งใจแล้วก็น่ารัก เจอกันว่าพี่ว่าสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาทักทายกันแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่น้องดังตอนนี้คือน้องก็อยู่ top top ด้านท่าน top top แบบชาร์ตบนๆเลยอะไรหนุ่มวายอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มวายอ่ะหนุ่มวายที่อยู่ในตำนาน
แล้วก็เขาก็เล่นเรื่องที่ไม่ใช่วายก็เล่น
อืม เล่นทั้งคู่
ทั้งสองคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีที่น้องๆประสบความสำเร็จแล้วก็
อืม
เจอกันตุลาคมนี้แน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของงานไหนเนาะ
ใช่
เราพร้อม support ครับถึงแม้เราจะไม่ได้เจอเนาะก็อย่างตัวแชมป์แชมป์มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้อง เริ่มตั้งแต่หยินเนาะพร้อมพี่วอคือครั้งแรกเลยแล้วตอนนั้นคือแชมป์ชอบซีรีส์อยู่แล้วและด้วยความที่เราบอกว่าเราชอบมโนว่า
อืมอืม อืม
เราเป็นพี่วอแล้วเราก็จะคิดว่า <laughs> นึกออกมาเราเป็นตัวเล็กซึ่งความจริงเราไม่ได้ตัวเล็กแล้วทีนี้
หีมึงตัวใหญ่มึงจะเป็นตัวเล็กห่าเลยล่ะ
<laughs> อยากเป็นไงอยากเป็นแล้วก็หลงเสน่ห์แต่
เออเออเออ
<coughs> ทั้งสองตัวละครนะตอนนั้นน่ะเรารักมากแล้วก็พอพี่วอจะมาทำปุ๊บแล้วพี่วอบอกเราด้วยจะมีโปรเจกต์เนี่ยอุ้ย
อืม
<coughs> ดีแล้วยิ่งเจอตัวจริงนะ หน้าไม่แต่งอ่ะก็คือหล่ออยู่แล้วแล้ววันนั้น
จริง
คือไม่ต้องแต่งเขาไม่แต่งด้วย
ไม่แต่ง
เพราะเขาแล้วเขามาแบบสบายๆเหมือนรุ่นพี่อ่ะเหมือนรุ่นพี่จริงๆนั่งปั๊บแค่นั่งปุ๊บโอ้ตายแล้วแล้วยิ่งพูดประโยคในเรื่องนะ
อืม เนาะ
อันนั้นคือเดี่ยวกันเนาะพอเดี่ยวปุ๊บ
อืมอืม
ถัดมาก็มาเป็นกับ
คู่
งานก่อนจะงานคู่ก็จะเป็นกับพรรคพวกในแก๊งเนาะ
อ่านักมวยนักมวยอ๋อ
นักมวยแก๊งบ้านเขาอะเขาหล่อทั้งบ้านอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จนมาเป็นงานคู่ที่รอคอยแต่เป็นถ่ายทอดสดนะ
อ่า ใช่
ทีนี้ตอนมาจริงเขินมากคือด้วยความชอบเนาะเขินมากแต่เรารู้สึกงานก็คืองานไงกลายเป็นว่าเขาขี้เล่นทั้งคู่แล้วเขาเป็น
อ่าอ่า เออ
partner ที่ดีนะครับหมายถึงว่า เขาไม่
เพื่อนอ่ะเพื่อน
ได้เสิร์ฟ moment หวานแต่มันออกมาแบบธรรมชาติ
เออ
ที่ทำให้เรารู้สึกจิ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเสิร์ฟว่าอ๋ออะไม่ต้อง
เออไม่มีไม่มีไม่มี
ซึ่งอันนี้เป็น ช้ำกล้าพูดส่วนตัวว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีมาโดยที่ไม่ต้องเสิร์ฟ
อืมแต่
มันออกแล้วมาเตรียมไม่ได้ด้วยนะเตรียมไม่ได้
ถ้าเกิดเขาทำก็คือหวานเจี๊ยบ
ใช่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 
ถ้าเขาทำแบบว่าตั้งใจ moment คือทุกคนคือหวานเจี๊ยบเลย อืม
ก็ ยินดีแล้วก็ดีใจนะครับที่น้องๆทั้งสองคนเติบโตมาถึงตอนนี้แล้วก็มีคนที่รักเขามากๆเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ หวังไว้ว่าเราจะได้เจอหน้ากันในงานนี้แหละโอ้
อื มก็
แต่พี่วอได้เจอตอนน้องเติบโตแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เจอบ่อยเจอบ่อย
ก็ยังไงฝากแฟนคลับทั้งสองบ้านนะบ้านไหนก็ตามรวมถึงบ้านอื่นๆที่เข้ามาดูแล้วมีข้อมูลของงานนี้แอบบอกเราหน่อยว่ามันคืองานอะไร
อืม บอกหน่อยบอกหน่อยนะบ้าง
โอ้
เราจะเรียกว่า 64 Million Channel เป็น อีก Channel หนึ่งที่รวมหลายๆบ้านเนาะก็อยากให้อยู่เป็นเพื่อนกันมีอะไรก็คุยกันได้นะครับอยากให้ทำอะไรแนะนำบางทีเราก็หลุดหรือว่าลอตเรื่องของวายเรื่องของ
อือหือ ข้อมูล
T-pop ที่มันกำลังมาอะไรบางอย่างบอกได้ทักทายกันมาได้ถ้าเกิดสมมติเรามีเวลาว่างหรือว่าโอเคเรามีเวลาตรงกันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ
อ่าฮะ
react แล้วก็มาเสิร์ฟทุกคนอยากให้ทุกคนอยู่ในช่องของเราแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบเอ้ยเราเป็นลุงเป็นลุงคนนึงเป็นเพื่อนโหงกล้าพูดมาก
เป็นเพื่อน ก็เป็นเพื่อนพ่อก็ได้
โหผมเรียกพ่อเขาเลยเหรอ
ใช่เราแก่เราแก่เราแก่
เออก็เป็นแบบเนี้ยเป็นพี่พี่อะไรอย่างงี้เป็นลุงเออเออเออ
เป็นพี่เป็น community แล้วกันที่แบบว่ามาที่นี่ก็มาฮิวใจก็ได้ห่รืออยากจะมาแชร์ก็ได้บางทีไม่แน่นะครับคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นพลังให้กับคนที่มาดูคนอื่นก็ได้
ใช ใช่ จริงจริงจริงก็หลายๆหลายๆเพลงที่เราทำไปมันรู้สึกว่าโอเคมันได้กลับมา
อือหือ อือหือ
หมายความว่าคอมเมนต์ต่างๆให้กำลังใจเองหรือว่าโอเคแบบว่าผมคิดต่างนะผมอยากแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากให้พี่แบบนี้แบบนี้เฮ้ยเรามาปรับปรุงหรือพัฒนาให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะเพราะว่า
แบบนี้
เราก็อยากอยู่กับทุกๆคนไปนานๆอะไรเงี้ยโอเควันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
64 Million Channel นะครับมีทั้งช่องทางYouTube บ้านแดงนะครับแล้วก็ฝากไว้ที่ X นะครับแล้วก็อันนี้ผลงานนี้ของน้องย้ำอีกทีหนึ่งหยิ่นวอร์กับผลงานที่มีชื่อว่าดอกนีออนรอรักนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องเป็นสาวนีออนยัง
ไม่ใช่
เอาอาจจะใช่หรือเปล่า
ความฝันของเด็กบ้านนอกที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพจังผม ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้าน บ่เคยคิดเคยฝันว่าโชคชะตาสินำพาให้มาพบเจอ ความฮัก
นี่คือฟ้าครามลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ